Hey you what's up guys ไงกับผม Master Clear Game Kieoto นะฮะ อ่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Seven Nights at Academy นะฮะ อ่ะ part ที่ห้าแล้วนะฮะ โอเค อ่า ก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกัน โอเคนะฮะ แล้วก็ที่สี่แล้ว มาดูกันว่าผมจะรอดไปจากคืนนี้หรือไม่ นะฮะ อืม รอไป อืม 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 มาแล้ว สัมผัสได้ถึงพลังงาน สัมผัสได้ถึงพลังงาน โอเคนะฮะ อันนี้ก็ประหยัดแบตอีกเช่นเคยนะฮะ เมื่อ part ก่อนผ่านไปแบบชิวๆแบบไม่ไรไม่มีอะไรไร้ร่องรอยนะฮะ อืม มาแล้วมาแล้ว พยายามประหยัดแบตฮะ โอเค อืมฮึ อืม พวกเองไม่ได้คิวข้าหรอก ตีหนึ่งแล้ว แบตข้ายังเหลือเยอะไอ้หนุ่ม โอเค มันจะไม่มานะฮะ เอ้ย อืม ไม่มีอะไรทำ โอเค โอเค ต้องประหยัดแบตนะฮะ ต้องประหยัดแบต ไม่งั้นไม่รอดไปจากคืนนี้แน่นอนนะฮะ มายังเอ่ย เกมน่ารักไม่มาตรง ข้างๆห้องเรานะฮะ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อน โอเคมันมาข้างห้องแล้วปิดด่วนเลย มันมาแล้วก็ปิดด่วนเลย ปิดด่วนเลย ไม่ปิดจะเสียชีวิตเอาได้นะฮะ ตีสองแล้ว อือฮึ กูจูกาก บอกแล้วไม่ได้คิวขั้นหรอก หรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจนะ ปิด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  อืม มาแล้ว เปิด มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคนะฮะ ปิดอือหือ ไม่ปิดนี่ชิบหายไปวอดแน่นอน ยิ่งกว่าพี่หมีย้อนแน่เน็ตนะฮะ โอเค ตีสี่แล้ว ไปยังลูก โอเคมันไปแล้วด้านหนึ่ง <laughs> ขาชินแล้วไอ้หนุ่ม ไม่ได้คิวแค่หรอกวันนี้ อย่าหวังด้วย มาอีกอะ เล่นไปเล่นมาก็ชักชินแล้วนะฮะไอเกมนี้ จับเคล็ดได้จับเคล็ดได้ <laughs> บัตรเหลืออีกเยอะไม่ต้องห่วงไอ้หนุ่ม บัตรแค่ยังเหลืออีกเยอะไม่ต้องห่วงไอ้หนุ่ม แต่มันจะทันหกโมงหรือเปล่าติดอีตรงเนี้ย ตายแน่นอน เอาเปิด ให้หาน โอเคนะตีห้าแล้ว ผมว่าคืนนี้รอดแน่นอนนะฮะ ปิดสิเฮ้ย โอ้โห เกือบปิดไม่ทันนะฮะ เกือบจะตายแล้วไง หัวใจเกือบวาย ข้าจับทางเองได้นะ อย่าเล่นมุกอย่างนี้ ข้าเป็นแล้ว ข้าเก็ตแล้ว ไม่ได้คิวจูจู เดี๋ยวส่งมาให้พี่หมีย้อนหน้าเน็ต จับ จับเน็ตซะเลยเนี่ย เอาเย่ อะไรอะ เดอะอะไรวะ อ่านไม่ออก ไหน อะไรวะ ช่างมัน โอเคนะ โอเคนะฮะ สำหรับ อา Seven Nights at Academy Part ที่ห้า ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ See you again say goodbye ไปละ บ๊ายบาย.